เรื่องใหญ่ตอนนี้ก็คือเรื่องนี้แหละเป็นเรื่องใหญ่ทั่วโลกนะครับ อย่างล่าสุดเนี่ยทรัมป์ก็ส่งจดหมายเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเติมอีก
ค่ะ
แปด ประเทศนะครับ
ค่ะ
แปด ประเทศที่ว่าเนี่ยก็มีทั้งบราซิลศรีลังกาแอลจีเรียบรูไนอิรักลิเบียมอลโดวาและก็ฟิลิปปินส์ครับแต่ว่าที่เป็นประเด็นมากที่สุดเนี่ยก็คือประเทศบราซิล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บราซิลนี่ถูกเรียกเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกเก็บ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งท่าทีของทางประธานาธิบดีลูลาของทางบราซิลเนี่ยก็บอกว่าอยากขอใช้วิธีในการเจรจากันก่อนแต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วหนึ่งสิงหาคมเนี่ยยังคงเก็บ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
บราซิลก็จะขอใช้วิธีเก็บ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันถามว่าถามว่ามีผลกับสหรัฐยังไงมากมากครับมากๆเลยเพราะว่าบราซิลเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีดุลการค้าที่ส่งออกสินค้าไปที่สหรัฐเป็นจำนวนมากทราบไหมครับว่าน้ำส้มที่ขายอยู่ในสหรัฐเนี่ย
อา
เกินครึ่งเนี่ยมาจากบราซิล
อาเพราะว่าเขามี
นอกจากนั้นบราซิล
แหล่งผลิตส้มใช่ไหม?
ใช่ไหมนอกนั้นกาแฟกาแฟบราซิลผลิตเยอะที่สุดนะครับ
อือฮึ
กาแฟอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยคือสหรัฐก็จะมีผลกระทบเหมือนกันถ้าเกิดในสุดท้ายแล้วเนี่ยเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่คนสหรัฐอาจจะต้องซื้อน้ำส้มจากหนึ่งร้อยเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะเราตีง่ายๆถ้าเกิดถ้าเกิดบวกเพิ่ม
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนในสหรัฐเนี่ยก็จะมีความแย่เหมือนกันเพราะว่าของแพงมากๆในขณะที่บราซิลเนี่ยก็จะหนักหน่วงเหมือนกันในการที่แข่งขันทางการตลาดในการส่งออก
อืม
Green Morning Show.